เที่ยวโทรศัพท์ทุบหัวผมเนี่ยนี่นะครับ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่า
เที่ยวโทรศัพท์ทุบหัวผมเนี่ยนี่
เนี่ยไปทำอย่างนั้นไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาไม่ได้
หืม
งั้นก็ไปแจ้งความ กูทำไมกระจอกขนาดนี้วะ มามีเรื่องกับมึงเนี่ย
มันไม่มันเขาไม่ได้เขาไม่ว่าอะไรหรอกอ่ะลองลองสแกนหน่อยครับ
บ่ได้กระจอกหรอกครับผมไม่ไปกระจอกหรอกครับผม คนเฮามันเท่าเทียมกันเบิดนั่นแหละครับผมคือว่ามันโอนได้มันปิดการการโอนเฉพาะช่วง ห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ
อ๋อ
มันโอนมาอะไรเพิ่นก็บ่ไหว้บายด่าผมเหมือนนะครับว่าผมบ่ด่าเพิ่นไหว้พรผม
อ๋อแล้วก็ลองลองโอนใหม่ดูอีกรอบหนึ่งพี่
ครับผม นี่ครับมันก็ได้แล้วครับนี่มันเพิ่งได้นี่ครับเบิ่งเวลาเลยครับ
โอ้เพิ่งได้เนาะ
ถึงเที่ยงคืนนี่ครับผม
อืมอ่าใช่อยู่ช่วงช่วงใกล้ประมาณเที่ยงคืนมันจะปิดอย่างนี้แหละ
ช่วงแอปมันมีปัญหาพอดีเนาะ
แม่นครับผมช่วงแอปมีปัญหานะครับตำรวจ
ช่วงแอลมิวนะ แล้วก็พวกไทยพาณิชย์เนาะมันจะมีประมาณถึงตีสาม
แม่นครับผมมีปัญหาครับผมมันโอนมาไหนเพิ่นบ่เข้าใจนะครับ
อืม อืม โอโอเคเนาะเฮียเนาะ เดี๋ยว
แล้วยอดเท่าไหร่แล้วเรียบอันนี้โอนโอน
หนึ่งพันครับผมนี่ครับ
เรียบ
โอนเรียบร้อยยังครับเนี่ย
ถาเพิ่นสแกนอยู่เลยครับใบสแกนอยู่ในมือผมนี่ครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเฮียสแกนให้น้องแล้วจะได้จบจบ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุณพี่เนาะสแกนหน่อยนะครับ
เนาะแต่ว่า
โอ้มึง ฉลาดเนาะ
อุ้ย
อุ้ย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 
เพื่อเพื่อ
เยอะพี่
พี่พี่
โทรศัพท์ทุบหัวผมเนี่ยนี่นะครับ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่า
เพื่อโทรศัพท์ทุบหัวผมเนี่ยนี่
เนี่ยไปทำอย่างนั้นไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาไม่ได้
หืม
งั้นก็ไปแจ้งความ
อ่าน้องไปแจ้งความก็ได้นะ
อันนี้มานี่
ครับผมจะผมไปแจ้งความครับผม
ไปแจ้งความ เออไปแจ้งความ
ครับผม
ไปทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ถูกไม่ถูกเลยพี่ ไปทำ
ผมเข้าใจ
ทำอย่างนั้นมัน
โอ้ขอโทษขอโทษครับ
มันมันเป็นกล้องกล้องก็อยู่กันเต็มเนี่ย
ไม่เป็นไร
ถ้าเขาไปประจานเรื่องอะไรที่มันเนี่ยออกข่าวเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นเรื่องเงี้ยมันเรื่องใหญ่เลยนะไปทำอย่างนั้นไม่ถูก
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่พี่ก็ต้องให้เกียรติผมด้วย
ไม่ครับครับ
แต่อย่าไปคุกคามน้องอย่างนี้ไม่ได้
ได้เรื่อง
ไม่พี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมันต้องต้องให้อันนี้น้องมัน
ครับ
ไม่ต้องไปคุกคามเขา อ่ะเดี๋ยวเฮีย
คนคนคือกันนี่ครับผม
อ่ะป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปรอก่อนนะป่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า สแกนสแกนให้น้องก็ได้นะ
แป๊บนึง เดี๋ยวพี่เขาสแกนเรื่องเรื่องนี้ก่อน
ครับผม
ไปว่ากัน
ครับผมเดี๋ยวไปลงบันทึกประจำวันหน่อยกันครับ
แม่งเอ้ยกูแม่ง กระจอกอีหลี กูทำไมกระจอกขนาดนี้วะ มามีเรื่องกับมึงเนี่ย กูทำไมกระจอกเกิน
มันไม่มันเขาไม่ได้เขาไม่ว่าอะไรหรอกอ่ะลองลองสแกนหน่อยครับ
บ่ได้กระจอกหรอกครับผมไม่ไปกระจอกหรอกครับผม คนเฮามันเท่าเทียมกันเบิดนั่นแหละครับ
มันไม่ใช่เท่าเทียม
ครับผม
มึงอะไรมารยาท
ครับผมผมมันไหลมาอยากครับผม
เรื่องแค่นี้รบกวนพี่ๆเข้ามา
เอ้าเจ้าเป็นคนบอกข่อยโทรเข้ามาแม่นบ่
อ่าน้องเอาแล้วแล้วแล้วกันไป
เห็นไหม
เดี๋ยวเรื่องนี้เนาะ
แล้ว
เห็นไหม
เรื่อง
ถ้าทะเลาะก็ได้กัน
ยียวนนะ
น้ำมัน
ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง
ยียวนนะ
เรียบร้อย
แยกกันไป
ครับผม
มันไม่ต้องทะเลาะกัน
ยังไงล่ะเอาจังไงไม่ได้ย่านเด้อ
โอ้ยน้องใจเย็น ใจเย็น
เอาจังไง
ไปแจ้งความเอาไปแจ้งความเอาเอาถ่ายรูปรถถ่ายรูปยังไว้อ่าก็ไปแจ้งความเอา
เอาไหมล่ะ
เอาเก่าแล้ว
อย่าไปอย่าไปชวนทะเลาะอย่าไป
ไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
อย่าไปอย่าไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังมา
อย่าไปยืนทะเลาะเขา
ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังมา
อ่าครับเอาสิอ่ะ
ขำๆสนุกสนุกไม่ต้องอะไรมาก
อันนี้อันนี้แยกกันแล้วครับเนาะขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาต รถรถเฮียคันไหนครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่าขออนุญาตขออนุญาตแยกกัน
อันนี้ มันไร้มารยาทจริงๆ
คือ คือคือยังไงก็ช่างไม่ต้องไปทะเลาะกับเขานะครับต่างคนต่างแยกกันดีกว่า
พี่เพียมเรียกเขามาขับดูหน่อย
เรื่องเรื่องการไปทำร้ายร่างกายน้องเขาอย่าทำอย่างนั้นไม่ได้เข้าใจเนาะพี่เนาะ
คือมัน มัน เปล่ามันมันก้าวร้าวมาก
ไม่ จะไปคือจะเราจะเอาโทรศัพท์ไปเคาะหัวน้องเขาไม่ได้อย่างนั้นห้ามเด็ดขาด
เรา
พี่ต้องให้เกียรติผมด้วยผมมาเข้าเหตุ
งั้นงั้นให้เขาเขาคืนก็ได้ไม่เป็นไร
มัน มันมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะจริงๆแล้ว คือ
ไม่พี่ก็เสียใจ
คือถึงถึงเรา
แต่เด็กมันก้าวร้าวจริงๆ
เขาก็เขาก็มาถามผมว่ามึงไม่ถามกูหน่อยแล้วว่ากูเติมเก้าห้าหรือเติมดีเซล ผมก็บอกว่าผมเติมเก้าห้าเข้าไปแล้วครับเพราะว่าเขาเป็นลูกค้าเคยมาเติมบ่อยแล้วครับผม แต่ว่าเมื่อวานเขามีอาการเมาด้วยครับ เขาทีนี้น้ำมันเติมเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าไปเอาบิลเงินสดมา ผมก็บอกเขาว่า บิลเงินบิลเงินสดเอาไม่ได้ครับผม ตังตังตังลูกค้ายังไม่จ่ายเลยครับ เขาก็บอกว่า งั้นมึงไปเอาตังกับกูหน้าเซเว่นผมก็เลยบอกเขาว่าอย่าเพิ่งออกไปจากหน้าปั๊มน้ำมันเพราะว่าตังยังไม่จ่ายครับเขาก็สตาร์ทรถไปหน้าเซเว่นครับ พอคราวนี้ไปถึงหน้าเซเว่นเขาก็บอกว่า มึงมึงจะหาเรื่องกูเหรอ ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้หาเรื่องครับผมมาทำผมมาทำทำทำงานหาเงินหาเงินครับ